เคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตบางทีมันก็ เอ่อซับซ้อนจนอยากได้คู่มือสักเล่ม
คู่มือการใช้ชีวิตอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบบว่าบอกชัดๆเลยว่าถ้าอยากจะทุกข์น้อยลง สบายใจมากขึ้นต้องทำอะไรบ้าง
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะใกล้เคียงกับคู่มือที่ว่านั้นมากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือแนวคิดมรรคแปด
หรืออริยมรรคมีองค์แปด
ค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราไปศึกษามาเขาบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่หลักคำสอนธรรมดา แต่เป็นเหมือนแผนที่ปฏิบัติการสำหรับจิตใจเลย
ใช่เลยครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ แหล่งข้อมูลไม่ได้มองว่ามันเป็นเอ่อลิสต์กฎ แปด ข้อที่ต้องทำตามเป๊ะ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นหรอคะ
ๆ ครับ แต่มองว่ามันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย แบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ ๆ ที่ทำงานด้วยกันคือ ปัญญา ศีล และก็สมาธิ
ปัญญาศีลสมาธิ
ครับ เหมือนเราจะสร้างบ้านนะครับ ก็ต้องมีทั้งแบบแปลน ซึ่งก็คือปัญญา
ค่ะ
ต้องมีวัสดุที่แข็งแรงก็คือศีล และก็ต้องมีช่างฝีมือที่ตั้งใจทำงานก็คือสมาธิ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป บ้านก็คงไม่สมบูรณ์ครับ
แต่เออขอถามก่อนนิดนึงนะคะ ทำไมถึงต้องเริ่มที่ปัญญาหรือความเข้าใจก่อนล่ะคะ ปกติเวลาจะทำอะไรดีๆ เรามักจะนึกถึงการลงมือทำก่อนใช่ไหมหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และนี่คือจุดที่สำคัญมากจุดหนึ่งเลย
ค่ะ
แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบหมวดปัญญาไว้นะครับ เหมือนกับการตั้งค่า จี พี เอส ก่อนออกเดินทาง
ตั้งค่า จี พี เอส
ใช่ครับ คือถ้าเราปักหมุดปลายทางผิดที่ ต่อให้เราขับรถดีแค่ไหน มีวินัยแค่ไหน
ก็ไปไม่ถึงอยู่ดี
ถูกต้องครับ ก็ไม่มีทางไปถึงจุดหมายที่ถูกต้องได้ ปัญญาก็คือการปักหมุดให้ถูกทิศตั้งแต่แรก เพื่อให้การกระทำขั้นต่อไปมันไม่สูญเปล่า ซึ่งในหมวดนี้ก็มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ สอง ตัวครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนตั้งเป้าให้ถูกก่อน งั้นองค์ประกอบแรกก็คือ สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ คำนี้เราได้ยินกันบ่อยมาก ตกลงแล้วนั่นคือการเห็นอะไรให้ชอบคะ
ครับ คือมันไม่ใช่การเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะครับ แต่มันคือการปรับเอ่อปรับมุมมองของเราให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด
ปรับมุมมอง
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลสรุปไว้ สาม แกนหลักๆ นะครับ หนึ่ง คือเห็นตามหลักอริยสัจสี่
อริยสัจสี่
คือยอมรับความจริงพื้นฐานของชีวิตก่อนเลยว่า ความทุกข์หรือความไม่สบายใจเนี่ย มันมีอยู่จริงนะ
ค่ะ ก็คือยอมรับปัญหา
ใช่ครับ แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีสาเหตุ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากความอยาก ความยึดติดของเราเอง และข่าวดีก็คือมันมีทางแก้ไขได้
ซึ่งทางแก้ที่ว่าก็คือมรรคแปดนี่เอง
ถูกต้องเลยครับ
แล้วแกนที่สองล่ะคะ
แกนที่ สอง คือเห็นตามกฎแห่งกรรม ซึ่งถ้าพูดภาษาปัจจุบันก็คือ ความเชื่อในเรื่องเอ่อเหตุและผลของการกระทำครับ
อ๋อ เหตุและผล
เชื่อว่าสิ่งที่เราทำพูดหรือคิด มันส่งผลกลับมาเสมอ ความเชื่อแบบนี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบให้เราเต็มร้อยเลย
คือเลิกโทษคนอื่นแล้วหันกลับมาดูตัวเอง
ใช่ครับ และแกนสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เห็นตามหลักไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ใช่เลยครับ คือการมองเห็นว่าทุกอย่างในโลกนี้มันไม่นิ่ง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และสุดท้ายมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย
ฟังดูเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ แต่พยายามจะนึกภาพตามว่าในชีวิตจริงมันจะช่วยเราได้ยังไง สมมุติว่าเจอเรื่องแย่ๆในที่ทำงาน โดนเจ้านายตำหนิมา การมีความเห็นชอบแบบนี้จะเปลี่ยนอะไรได้บ้างคะ
โอ้โห เปลี่ยนได้เยอะเลยครับ แหล่งข้อมูลให้ภาพที่ชัดมาก
ค่ะ
จากตัวอย่างที่ยกมา ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิ เราอาจจะโกรธเจ้านาย โทษเพื่อนร่วมงาน คิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน
แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์นั้น
ใช่ครับ แต่ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเป็นพื้น เราจะเริ่มมองต่างออกไป เราจะเห็นว่า อ๋อ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันมาจากความยึดติดในคำชมของเราเองนี่นา นี่คืออริยสัจสี่
ค่ะ
เราอาจจะย้อนมองว่า เอ๊ะ หรือมีบางอย่างที่เราทำพลาดไปจริง ๆ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดผลแบบนี้ อันนี้ก็คือกฎแห่งกรรม
อืม
และสุดท้ายเราจะเข้าใจว่า เดี๋ยวคำตำหนิพวกนี้มันก็ผ่านไป มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปซะหน่อย นี่ก็คือไตรลักษณ์ เห็นไหมครับว่ามุมมองมันเปลี่ยนไปเลย
โอ้โห ชัดเลยค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนจากคนที่ถูกสถานการณ์กระทำมาเป็นผู้สังเกตการสถานการณ์แทน
ถูกต้องครับ
งั้นพอเรามีมุมมองที่ถูกต้องแล้ว องค์ประกอบที่สองในหมวดปัญญาก็คือสัมมาสังกัปปะ หรือความคิดที่ถูกต้อง มันก็จะตามมาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ความคิดมันเหมือนไอน้ำที่ระเหยขึ้นมาจากพื้นดิน ถ้าพื้นดินคือความเห็นของเราดี ไอน้ำที่ระเหยขึ้นมา คือความคิดมันก็จะสะอาดไปด้วย
ค่ะ
แหล่งข้อมูลแบ่งความคิดที่ถูกต้องไว้ สาม ด้านหลักๆ นะครับ หนึ่ง คือความคิดที่จะออกจากความหมกมุ่น
หมายถึงไม่ยึดติดกับวัตถุเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือไม่ปล่อยให้ใจเราจมอยู่กับการไล่ล่าความสุขทางวัตถุ หรือความเพลินต่างๆ ตลอดเวลา สอง คือ ความคิดที่ปราศจากความพยาบาท
ไม่คิดแขน
ใช่ครับ และ สาม คือ ความคิดที่จะไม่เบียดเบียน ก็คือมีความกรุณาต่อชีวิตอื่น ๆ
การฝึกให้คิดแบบนี้ตลอดเวลาดูจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยนะคะ
ท้าทายแน่นอนครับ แต่ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้คือ มันไม่ใช่การห้ามคิดไม่ดี
อ๋อ ไม่ใช่การห้าม
ครับ แต่การฝึกรู้ทันความคิดตัวเอง แล้วค่อยๆ เลือกที่จะปรับทิศทางของความคิดไปในทางที่ดีขึ้น
เหมือนทำสวนในใจเรา
ใช่เลยครับ พอเห็นวัชพืชคือความคิดลบ ก็ค่อยๆ ถอนมันออก แล้วปลูกดอกไม้คือความคิดบวกลงไปแทน พอนานวันเข้าใจเราก็จะสงบขึ้นเอง
เข้าใจเลยค่ะ พอโลกภายในของเราเริ่มเป็นระเบียบแล้ว ก็ถึงเวลาจัดการโลกภายนอก นั่นก็คือการกระทำและคำพูด ซึ่งก็คือหมวดศีลใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การกระทำและคำพูดมันสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในของเรา ถ้าข้างในเราเป็นระเบียบแล้ว ข้างนอกมันก็จะเรียบร้อยตามไปด้วย ซึ่งศีลในมรรคแปดก็มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน
ข้อแรก สัมมาวาจา หรือการพูดจาชอบ ข้อนี้น่าจะใกล้ตัวพวกเราที่สุดเลย การพูดแบบไหนถึงจะเรียกว่าชอบคะ
หลักๆ เลยคือการงดเว้นคำพูดแย่ๆ สี่ประเภท ที่เราก็รู้กันดีอยู่แล้ว คือไม่โกหก ไม่พูดยุยงให้คนทะเลาะกัน
ค่ะ ไม่พูดคำหยาบ
และไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นในแหล่งข้อมูลนะครับ คือการพูดถึงคุณสมบัติของคำพูดที่ดี
มีอะไรบ้างคะ
มีถึง ห้า ข้อเลยครับ คือไม่ใช่แค่ต้องเป็นเรื่องจริง แต่ยังต้องไพเราะ มีประโยชน์ พูดด้วยความเมตตา และที่สำคัญคือต้องถูกกาลเทศะด้วย
โห ครบเครื่องเลย โดยเฉพาะข้อสุดท้าย ถูกกาลเทศะ บางทีเราพูดเรื่องจริง มีประโยชน์แต่ผิดเวลาก็สร้างปัญหาได้เหมือนกัน
จริงครับ
อย่างเรื่องการพูดเพ้อเจ้อนี่ในยุคโซเชียลมีเดียแบบเนี้ยคงเข้าข่ายกันเยอะเลยนะคะ
<laughs> ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก มันคงอยู่ที่เจตนา ถ้าเราพูดเพื่อสร้างสรรค์ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าพูดไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายได้
ค่ะ
ต่อจากคำพูดก็มาสู่การกระทำครับ คือสัมมากัมมันตะ หรือการกระทำชอบ
อันนี้ก็คือศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่าคะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์
ใช่ครับ นั่นคือแกนหลักเลย แต่แหล่งข้อมูลให้ความหมายที่ลึกไปกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง
ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่การไม่ทำชั่ว แต่ยังรวมถึงการทำดีด้วย คือไม่ใช่แค่ไม่ไปทำร้ายใคร แต่ยังต้องขวนขวายช่วยเหลือคนอื่นด้วย เป็นการกระทำในเชิงบวก
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วประเด็นสุดท้ายในหมวดศีลสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ อันนี้น่าจะกระทบกับชีวิตคนทำงานเต็มๆเลยค่ะ
ครับผม ในโลกทุนนิยมที่การแข่งขันสูงแบบนี้ การจะหาอาชีพที่ชอบจริง ๆ ก็
ก็ยากเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่หลักการที่แหล่งข้อมูลให้ไว้ชัดเจนมาก คืออาชีพนั้นต้องสุจริต ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ไม่เบียดเบียนสังคม
มีตัวอย่างไหมคะ
แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างอาชีพที่ควรเว้นชัดๆ เช่น ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้ายาเสพติด ค้าสัตว์ไปฆ่า
ค่ะ
แต่เราสามารถเอาหลักการนี้มาปรับใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะครับ เช่น งานของเราสร้างขยะให้โลกเยอะไปไหม สินค้าของเราทำให้คนเสพติดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปทบทวนเลยค่ะ
ครับ ซึ่งผลที่ได้มันชัดเจนมากคือเราจะนอนหลับสบายใจ ไม่ต้องหวาดระแวง และเมื่อใจเราสบายจากการมีศีลที่ดีแล้วเนี่ยแหละครับ มันถึงจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงพอให้เราไปฝึกในขั้นต่อไปได้
เป็นภาพที่ต่อกันได้สนิทเลยค่ะ พอเรามีปัญญาเป็น จี พี เอส มีศีลคอยดูแลการกระทำภายนอกให้เรียบร้อย แล้วก็เหมือนเราเคลียร์พื้นที่รอบบ้านจนสะอาด ทีนี้ก็ถึงเวลาเข้ามาจัดการข้างในบ้าน หรือก็คือจิตใจของเราโดยตรงในหมวดสมาธิ
ใช่เลยครับ หมวดนี้คือการลงมือฝึกจิตให้มีคุณภาพ ให้มันนิ่ง มีพลังและเฉียบคมพอที่จะมองเห็นความจริงได้ เริ่มจากองค์ประกอบแรกคือ สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ
คำว่าความเพียรนี่น่าสนใจนะคะ บางทีเราก็ขยันผิดเรื่อง เพียรทำในสิ่งที่ไม่ดีก็มี ความเพียรแบบไหนถึงจะเรียกว่าชอบคะ
นั่นแหละครับคือหัวใจเลย ไม่ใช่ทุกความพยายามจะดีเสมอไป สัมมาวายามะคือความเพียรที่ฉลาดและถูกทิศทาง
อืม
แหล่งข้อมูลบอกว่ามันคือระบบจัดการความคิดและจิตใจแบบ สี่ ส่วนครับ คือ หนึ่ง เพียรป้องกัน
ป้องกันอะไรคะ
ป้องกันความคิดไม่ดีที่ยังไม่เกิด ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้ เหมือนปิดประตูบ้านไม่ให้โจรเข้า
ค่ะ
สอง เพียรละ คือความคิดไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็รีบกำจัดมันทิ้งไป
ไล่โจรออกไป
ใช่ครับ สาม เพียรสร้าง คือความคิดดีๆ ที่ยังไม่เคยมีให้มันเกิดขึ้น เหมือนการซื้อของดีๆ เข้าบ้าน และ สี่ เพียรรักษา ความดีที่มีอยู่แล้ว ให้มันอยู่กับเราต่อไป
เป็นกรอบความคิดเรื่องความพยายามที่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่พยายามให้มากขึ้น แต่เป็นการพยายามอย่างมีกลยุทธ์
ครับผม
ต่อมาคือ สัมมาสติ หรือความระลึกชอบ คำว่าสติหรือ mindfulness นี่ฮิตมากในยุคนี้เลยนะคะ ในความหมายของมรรคแปดมันคืออะไรกันแน่คะ
คือความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่การอยู่กับปัจจุบันนะครับ สติในที่นี้คือ ความสามารถในการระลึกรู้ สภาวะของกายและใจตัวเองตามความเป็นจริง โดยไม่ตัดสินไม่ปรุงแต่ง
อ๋อ แค่รู้เฉยๆ
ใช่ครับ ซึ่งเครื่องมือในการฝึกที่แหล่งข้อมูลอธิบายไว้คือ สติปัฏฐาน สี่ เหมือนการส่องไฟฉายไปยัง สี่ จุดในตัวเรา
ค่ะ
จุดแรกคือกาย รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก รู้ว่ากำลังยืน เดิน นั่งนอน มันคือการดึงความรู้สึกกลับมาที่ร่างกายตัวเองก่อน
แล้วอีก สาม จุดที่เหลือล่ะคะ
จุดที่ สอง คือเวทนา หรือความรู้สึก คือรู้ทันว่าตอนนี้เรารู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ โดยแค่รู้แต่ไม่จมลงไปกับมัน จุดที่ สาม คือจิต คือรู้ทันสภาวะของใจ เช่น ตอนนี้ใจเราสงบ หรือกำลังฟุ้งซ่าน
ค่ะ
และจุดสุดท้ายที่ลึกที่สุดคือ ธรรม คือการรู้ทันสภาวะความจริงที่ปรากฏในใจ เช่น รู้ทันกิเลสที่ผุดขึ้นมา การมีสติรู้ทันสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีช่องว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองของเรา
ทำให้เราไม่ถูกอารมณ์ครอบงำได้ง่ายๆ
ถูกต้องครับ
พอจะเข้าใจแล้วค่ะ และในที่สุดก็มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายของมรรคแปดนั่นก็คือ สัมมาสมาธิ
ครับผม สัมมาสมาธิคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนสติ และความเพียรมาอย่างต่อเนื่อง จนจิตของเรามีความตั้งมั่น สงบ และแน่วแน่เป็นหนึ่งเดียว
แต่ก็ต้องเป็นสมาธิที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องเป็นสมาธิที่ตั้งอยู่บนฐานของศีล และปัญญาที่ถูกต้อง ไม่ใช่สมาธิที่เอาไปใช้ทำเรื่องไม่ดี แหล่งข้อมูลอธิบายว่าสมาธิในระดับสูงคือภาวะที่เรียกว่าฌาน ซึ่งจิตจะสงบละเอียดอ่อนขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วเป้าหมายสูงสุดของการทำสมาธิคือ เพื่อให้ใจสงบเฉยๆหรือเปล่าคะ หรือมีอะไรมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้นแน่นอนครับ และนี่คือจุดที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ค่ะ
แหล่งข้อมูลย้ำเสมอว่าความสงบเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย
อ๋อ
เป้าหมายคือการใช้จิตที่นิ่ง และทรงพลังเหมือนแสงเลเซอร์นั้น ส่องกลับมาพิจารณาความจริงของกายและใจตัวเอง ที่เรียกว่าวิปัสสนา เพื่อให้เกิดปัญญาในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด
เพื่อวนกลับไปที่ปัญญาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ จนสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวงได้ เป็นปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติจริง ไม่ใช่แค่การคิดตามทฤษฎี
ฟังทั้งหมดแล้วเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวพอดีเลยนะคะ ทุกข้อเชื่อมโยงกันหมด จะทำข้อเดียวโดยไม่สนใจข้ออื่นก็คงไม่ได้ผล
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นเส้นทางที่ต้องเดินไปพร้อมๆกัน แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้ภาพหนึ่งที่ผมชอบมาก
ว่ายังไงคะ
บอกว่ามีศีลเป็นเหมือนแผ่นดินที่มั่นคงให้เรายืน มีสติเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่คอยเตือนเรา และมีปัญญาเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทาง ทุกย่างก้าวบนเส้นทางเนี้ย คือการค่อยๆ ปลดปล่อยใจเราให้เป็นอิสระจากความทุกข์ทีละนิดๆในชีวิตประจำวันของเรานี่เองครับ
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อ แหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่าเส้นทางนี้สามารถเริ่มต้นได้ ตั้งแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้เลย
ครับผม
มันทำให้เชนึกถึงคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะคะว่า ในเมื่อทุกองค์ประกอบของมรรคแปดมันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่แบบนี้
ครับ
การที่เราลองเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแค่จุดเล็ก ๆ จุดเดียว เช่น ตั้งใจว่าจะฝึกสัมมาวาจาอย่างจริงจัง แค่หนึ่งสัปดาห์ ไม่พูดโกหก ไม่นินทาใคร พูดแต่สิ่งดีๆ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แค่จุดเดียวนี้ มันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมไปสู่องค์ประกอบอื่น ๆ ที่เหลืออีก เจ็ด ข้อได้มากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดมากครับ
บางทีการเริ่มต้นทำสิ่งเล็ก ๆ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดไว้ก็ได้นะคะ